12 ปัญญาที่หยุดความพยายามชื่อว่าผลญาณ ญาณในอริยผล ผลญาณนิเทศ แสดงผลญาณ ปัญญาที่หยุดความพยายามชื่อว่าผลญาณเป็นอย่างไร คือในขณะแห่งโสดาปัตติมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เพราะมีสภาวะเห็น ย่อมออกจากมิจฉาทิฏฐิ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาทิฏฐินั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาทิฏฐิย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะ เพราะมีสภาวะตรึกตรอง ย่อมออกจากมิจฉาสังกัปปะ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสังกัปปะนั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสังกัปปะย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาวาจา เพราะมีสภาวะกำหนดไว้ ย่อมออกจากมิจฉาวาจา ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาวาจานั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาวาจาย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมากัมมันตะ เพราะมีสภาวะเป็นสมุฏฐาน ย่อมออกจากมิจฉากัมมันตะ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉากัมมันตะนั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมากัมมันตะย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาอาชีวะ เพราะมีสภาวะผ่องแผ้ว ย่อมออกจากมิจฉาอาชีวะ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาอาชีวะนั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาอาชีวะย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาวายามะ เพราะมีสภาวะประคองไว้ ย่อมออกจากมิจฉาวายามะ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาวายามะนั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาวายามะย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสติ เพราะมีสภาวะตั้งมั่น ย่อมออกจากมิจฉาสติ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสตินั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสติย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสมาธิเพราะมีสภาวะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมออกจากมิจฉาสมาธิ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสมาธินั้น จากขันธ์ทั้งหลายและออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสมาธิย่อมเกิดขึ้นเพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ในขณะแห่งสกทาคามิมรรคญาณที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเพราะมีสภาวะเห็นละถึง ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสมาธิเพราะมีสภาวะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมออกจากกามราคะสังโยชน์กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพคือกามราคะความติดใจในกามคุณ จากปฏิฆะสังโยชน์กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพคือปฏิฆะความกระทบกระทั่งในใจ จากกามราคานุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือกามราคะความติดใจในกามคุณ จากปฏิฆานุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือปฏิฆะความกระทบกระทั่งในใจส่วนหยาบหยาบ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสมาธินั้น จากขันธ์ทั้งหลายและออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสมาธิย่อมเกิดขึ้นเพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ในขณะแห่งอนาคามิมรรคญาณที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเพราะมีสภาวะเห็นละถึง ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสมาธิเพราะมีสภาวะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมออกจากกามราคะสังโยชน์กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพคือกามราคะความติดใจในกามคุณ จากปฏิฆะสังโยชน์กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพคือปฏิฆะความขัดใจ จากกามราคานุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือกามราคะความติดใจในกามคุณ จากปฏิฆานุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือปฏิฆะความกระทบกระทั่งในใจส่วนละเอียดละเอียด ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสมาธินั้น จากขันธ์ทั้งหลายและออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสมาธิย่อมเกิดขึ้นเพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ในขณะแห่งอรหัตมรรคญาณที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเพราะมีสภาวะเห็นละถึง ญาณที่ชื่อว่าสัมมาสมาธิเพราะมีสภาวะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมออกจากรูปราคะ ความกำหนัดในรูป จากอรูปราคะความกำหนัดในอรูป จากมานะความถือตัว จากอุทธัจจะความฟุ้งซ่านจากถีนมิทะความหดหู่ จากอวิชชาความไม่รู้ จากภวราคานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือภวราคะ ความติดใจในภพ จากมานานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคือมานะ ความถือตัว จากอวิชชานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานคืออวิชชา ความไม่รู้ ออกจากเหล่ากิเลสที่เป็นไปตามมิจฉาสมาธินั้น จากขันธ์ทั้งหลาย และออกจากสัพพนิมิตภายนอก สัมมาสมาธิย่อมเกิดขึ้น เพราะหยุดความพยายามนั้น การหยุดความพยายามนั้นเป็นผลของมรรค ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาที่หยุดความพยายาม ชื่อว่าผลญาณ ผลญาณนิเทศที่12 จบ